ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมกับลุงอามคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มากราบไหว้ ขอโชคลาภกับแม่ย่าหม่อมที่วัดธาตุตาเนนนะครับ ตอนนี้ไปนะครับท่านผู้ชมหนุ่มอาร์มกับป้าต่อยไม่รู้เจออะไรครับ
น่าจะเป็นโพนะครับ
งาไหม
งาไหม
เนี่ยครับ อะไรยะต่อย
เนี่ย ไม่รู้ว่างาน
นี่ครับคือแม่ย่าหม่อมเป็นรูปปั้นที่อยู่ วัดธาตุนะครับ
ต้นโพนี่กว่าจะคนต้องกี่คน ต้นโพนี่ ทีนี้จะไปยืนนี่หันได้หมดได้หรอ หมดที่หัน หมด
นี่คือต้นโพนะครับ
ได้ยินเสียงทางกุฏิคุณ
ได้ยินเสียงกระดิ่งดังอีกแล้วครับ
อะไรที่จะเป็นไงจ๊ะ อารมณ์ผมเนี่ย
บ่มี
ที่ก็มัน
ท่านผู้ชมตรงโน้นอ่ะเป็นโบสถ์ที่กำลังสร้างใหม่นะครับ
แต่ดินที่ดังแห้ง
ตรงนี้เป็น
บนลมบ่มีเดีย
และตรงนี้เป็นศาลาธรรมสังเวชนะครับ ด้านโน้นก็เป็น
หาแม่งก่อน
เมรุเมมนะครับ
แม่งด้วยนั่นน่ะ
หน้าเมมใช่ไหม
หน้าเมมเผาศพ
อีหยังล้นเดี๋ยวใจเย็นไม่ต้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น บ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยัง บ่มีเกิดขึ้นให้ใจเย็นใจเย็น
นั่นหมากับหอน
เฮ้ยเสียงทางคุณ เอายินเสียงดี
หมากับหอนนั่น
มองหันเนี่ย สิ่งที่พระอยู่แต่ว่าพระบ่ได้อยู่เด้
อืม
พระเพิ่นไปจำศีล ผมบ่อยู่เด้
เพิ่นไปธุดงค์บ่
ไปธุดงค์แม่นไปธุดงค์
เออเมื่อ
โดนแล้ว
อืมบ่เหมือนบ่
ไปธุดงค์
อีหลีแม่นบ่น่ะไปธุดงค์พอแต่เพิ่นอยู่แต่เพิ่นเปิดไฟ ที่ยังบ่มีพระอยู่เด้อครับท่านผู้ชม
อยู่กุฏิอยู่ข้างเมมเลยนะครับ เมมเผาศพ
มาแบบนี้บอกว่ากล้ามาแบบนี้ตอนนี้เลย
ปาดแม่นกล้วย
ฮะ
ต้นโพไหมพี่
คือจั่งเสียงคน
นี่ยาเลยนี่ พยายามขอกลุ่มกันเนี่ยถึงจะมาแบบนี้ก็จริงดิทางบ้านเจ้าของก็จริงดิญาติกันด้วยกันเด้อ
นั่น
เออ เสียงข้างขึ้นข้างหน้าเอายิน เสียงที่ข้างหน้า นะครับเสียงเป็นแบบนี้อันแบบนี้มันกุฏิอ่ะ ของกุฏิเลยกูเดินหนีวงอ่ะ
เฮ้ย
ผมมีพระอยู่เลย
หมดหลาย
ระวังมดด้วยสิ
หมดค่ำแล้ว
แม่ย่าหม่อมนะครับ อืม มาม ปะเฝ้า มาขอ จุดธูปเทียนกราบไหว้แม่ย่าหม่อมกันเถอะ
ไม่คืออยากให้ท่านผู้ชม หาตรงนี้ก่อนจริงๆจะทำสำรวจบริเวณ
เฮ้ย อยู่นานนะนะ เป็นตาย้านไหมน้องมาม
บ่ธรรมดาเด้หมองนี้
อืม โอ้ย แต่ว่าเอาจังเว้าบ่ออกเลย
เอาจังซี่ปะเฮา
สั่นเลย
เดี๋ยวมาขอเพิ่น มาเว้น
แม่น
เดี๋ยวมาขอเพิ่นดีกว่า นะ
ไปเดี๋ยว
เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เลขเขาเด้
เข้าตัวใดอ่าน
895
เป็นเลขธูปเพิ่นเรียกเซียมซี
เลขธูป
เลขธูป
เลขธูป 895
เลขธูป 895เอ้าเลขที่ออก89ต้น
89ได้อยู่895แต่ว่าต้องฝากขอแต่หมดหลาย
แม่น
นะครับท่านผู้ชมไป
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเตรียมธูปเทียนเตรียมสถานที่ก่อนนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเด้อก็บ่เห็นเด้ที่มันหันนี่ เออ อีหลีเด้
อืม
อีหลีเด้อีหลีเด้
เนาะ ของป้าต้อยเรื่อง
หมดอีหลีเด้วิน แสดงว่ามันหัวจะเป็นมันหันบ่
เออ เพราะว่า
เอาวินเปิด 0.6 เนาะ
แมน 0.6
เดี๋ยวมันตัดหรือเปล่า 0.6
บอกก็เคยใส่อยู่ดิ
เออ
แปลกมากเลย
เบิ่งหันก็บ่เห็นดิแต่เห็นเป็นฟางทีเด้ เดี๋ยวมาจับของอำอ่ะ
ก็เคยใส่อ่านแต่ว่าครั้งนี้แปลกมากเลย
เอ้า บ่เป็นหยังอ่ะ
เอามา
ท่านผู้ชม
ขอค่ะ
ขอต่อครับ ขอต่อ
ไม่ เป็นทางหมดเลย
ครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม FC ทั้ง3ช่องเลยนะครับ
มา
เมื่อกี้กล้องผมดับไปโดยไม่รู้สาเหตุเลยนะครับ
เอาวิน บอกเก้าบอกเก้าบอกเก้าบังหันดับไปเลยบังหันเออ นะครับชมเลยอ่ะ เออคอยโอ้หมดหลายหมดหลาย เอาวิน สาธุ
สา ธุ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ สาธุสาธุเด้อแม่ย่าหม่อม แห่งวัดธาตุ พันขัน แล้วก็ กราบนมัสการ พระยธาตุ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลาน
เนาะ
ชาวตำบลบ่อพันขัน ตำบลจำปาขัน ชาวบ้านในละแวกนี้ มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel หนุ่มอามคนเดิม พร้อมด้วยป้าต้อยคนมีเส้น ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้สวัสดีปีใหม่แม่ย่าหม่อม พร้อมด้วยพ่อใหญ่ธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวัดธาตุพันขัน แห่งจำปาขัน แห่งบ่อพันขันแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานตั้งใจเป็นแน่วแน่ที่อยากมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมี ขอโชคลาภนำแม่ย่าหม่อมกับพ่อใหญ่ธาตุ ลูกหลานขอเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับเอฟซีทั่วโลก ที่กำลังตกระกำลำบาก เพื่อมาขอแนวทาง ขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 ขอได้โปรดแม่ย่าหม่อมเมตตาลูกหลานให้โชคลาภสามโตตรงๆ ปังๆ ด้วยเทอญ สาธุ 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 เฮ้ย เฮ้ย อาม อาม งาโพ ลมตีว่ะ
ลมตีมั้ง
เฮ้ย
อ้าว บ่เป็นหยัง เฮาจะไปสนใจมัน คือเฮาต้องตั้งใจขอโชคขอลาภคนอย่างเดียว เพราะเดี๋ยวนี้มดหลายเลย หมดหลาย หมดหลาย อาวิน
หมดหลาย
หมดหลาย
มีใบไม้
ตั้งไว้เลย เออ นี่ สั่นไว้อะ สั่นไว้ สั่น เออ สั่นไว้
สาธุ
อ่ะ
อ่ะ หนุ่มอามเขย่าสิ
อาวิน ครับผม
เฮ้ย
ก็เป็นหยัง มาไอ้ใน มันหล่นมาแม่นบ่ เนาะ อาวิน เอาไปเงาเลย
สาธุเด้อ แม่ย่าหม่อมลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 ตรงๆ สามโต
ผมเดี๋ยวนี้เนี่ยกระดิ่งอยู่
สามโตตรงๆ เลยเด้อ
บอกเลยว่าธรรมดาเลย บอก
ผ้าขาวห่อกระดูกด้วยอัน
ฮะ
ผ้าขาวห่อกระดูกด้วยนี่ กระดูก
โอ๊ย
อุ้ย
เอาหล่นสามไม้ เอ้ย
สองไม้ สองไม้
สาม สาม
โอ้
สามไม้เลย
เอ้า สามไม้เลย
ท่านผู้ชมหล่นสามไม้เลยครับผม นี่นะครับ ว่า
ปกติ
คุณเอามาตั้ง
โบราณผู้เฒ่าแก่เพิ่นห่อกระดูกมาไว้
แม่น
โกนกกโพธิ์ได้อ่ะ เพิ่นโกนกระดูก
146
146 นะครับท่านผู้ชม
149
146 หรือ 149 1 กับ 7 กับพี่น้องกันนะนี่มา
ครับผม
เอ้า เลขธูปเห็นเลข 1 เหรอ
อ่ะบ่
เห็นเลข 1 เลขหยังน่ะ
เลขกลางๆ น่ะเป็น 0 มั้ง โอ้ มดหลายอยู่บ่ มด แม่น มดหลาย
มดเยอะมากครับท่านผู้ชม
เอางี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารอเลขธูปดีกว่านะครับผมนะ ค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องขยับกล้องแล้ว มันมดหลาย
มด
นะครับท่านผู้ชมเนาะ ตอนนั้นมันก็มาเขียนว่าผมมีมดดิ
เออ อันนี้คือมดหลายจัง เต็มเลย
ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาส่องดูตามจุดแม่ย่าหม่อมเนาะ เนาะพี่เนาะ ไป
ไปนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ
ครับผม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
บ่เป็นหยัง
เสียงหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนี่อ่ะ โอ้โหย่อจะไปสนใจมัน เป็นหยังไป อ่ะ บ่เป็นหยัง นี่หยังบ่ วิน
ต้องมีนะอ่ะ มันมีผีตึกๆบ่มัน
กระดูกมันต้นโพ
ตัวนี้เสียงตุ๊บเลย นั่น
เฮ้ย
ผู้ชมมันหยังรู้ป่ะวิน
บักตูมบ่
บ่มี
ตูมไม่ได้มันบอกกกบักโพกกโพ
กกโพเลยนี่
ผมไม่กกบักตูมอยู่นี่ มีแต่ใบเหี่ยวใบแห้งโลดอยู่นี่แล้ว
ไป
ใบโพเหี่ยวใบโพแห้งล้น โอ้นี่เห็นบ่ผ่าห่อกระดูกเพิ่น แล้วก็โกนกระดูกอยู่ในนี่ก็มีได้ นะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม
เอ้าเฮ้ย
เนี่ยอ่ะ
นั่นน่ะ
ไม่หยัง
นี่หยัง
บอกว่าขาดคำ
นี่
คืออะไร
แลบลิ้น
โอ้ปู ปูปูปูอ่ะ ปูปูปูผู้ชมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ โอ้องค์ปูองค์ปูองค์ปู
โอ้ยเนี่ยนะ
ปูอ่า ขนลุกนั่น
เฮ้ย
นั่นท่านผู้ชมเหมือนมีอะไรร่วงนะจากนี่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ
โอ้
ต่อไปก่อน
ไว้ยังแลบลิ้น
โอ้ยโอ้ยหลวงปู่ เป็นรูปปั้นหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่คุณหลวงพ่อคุณ
หลวงพ่อคุณเอาเข้าไปอยู่เรื่องหันได้
โอ้โห
ฮะ
ไม่รู้ใครมาไว้
โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยเอากินเนาะ
เป็น รูปปั้นหลวงพ่อคูณนะครับ
หลวงพ่อคูณบ่
แมนหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อคูณนะครับ
เอา กระดูก เอาเฮ็ดซอกนี่หยังบ่
มันเป็นอาจเป็นโกดกระดูกอะไรได้อ่ะ
ได้ดาวิ
เห็นว่า
บ่กล้าไป
มันมีเขียวๆนะ
บ่กล้าเบิ่ง
เพราะว่ากกโพตัวนี้น่ะ
เบิ่งจะ
เอาเกิดมาเอาเห็นเลยต้นใหญ่ขนาดนี้ตั้งแต่สมัยเป็นเรียนโรงเรียนวัด เป็นโรงเรียนวัดธาตุ เพราะว่า เพิ่นเสียชีวิตเนาะแต่คนสมัยตะกี้เพิ่นจะเอาโกดมาใส่ไว้โกนโพ
เลขธูปไปเบิดแล้ว แล้วก็เลข 102
แม่น
102
เฮ้ยอะไรนะอะไร เนี่ยเป็นคนขนแห่งอ่ะ ไม่รู้อะไรอยู่ที่โกนโพนี่ เห็นว่าเป็นขนเป็นขาวๆนี่อ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร
อะไรอ่ะ บอกแล้ว
เห็นมั้นี่ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าเอาวินต้นไม้ปีนี่มัน
เฮ้ย ยัง
ครับ ที่ผมบอกผมเคยเห็นสิ่งที่ผมนะ ถ้าดูไกลๆนะผมไหนเอ้ยถ้าไม่18ก็65นี่แหละ
ไม่ใส่
นี่ตรงหัวแม่
เป็นคล้ายๆผ้าขาวห่อกระดูกนะครับ
65
จน
ใช่ไหม
โอ้พ่อเกิด เขาเกิดว่าเกิด
ไอ้นกหาวะ
กลืนกินผาขาวเลยนะครับท่านผู้ชม
อย่างเฮ้ยเนี่ยมันใส่
อุ้ย
แต่ว่างด้วยเอ้ย งานไม่ดีพอไง
มาไม่ล้น
สม ใจ นะครับ65เห็นเป็นได้ก็ถ้าเบิ่งไกลๆจะเป็น6ก็จะเป็น18 18 หรือ16หมดหลาย
เฮ้ย
เดี๋ยวครับ
นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวท่านผู้ชมหนุ่มอาร์มดูทางโน้นเดี๋ยวผมจะดูเลขธูปพาท่านผู้ชมมาดูเลขธูปก่อนนะครับ
ตอนนั้นเดี๋ยว โอ้ยหมดไหมเบิ่งเสียหมด คุณน่ะ หมดหลายเอาชมพี่
เลขธูป
อย่าหาว่าข่อยบอกเป็นคุณน่ะ
102 นะครับ มดเยอะเลยนะครับเห็นไหม
หมดเยอะหมดเยอะหมดเยอะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเห็นมดไหมครับ102นะครับเลขธูป102เลขธูปที่มาขอแม่ย่าหม่อมนะครับ
เขียนเอา
เฮ้ย
ระวังด้วยระวังด้วย
เอา ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิว่าเว้าหลาย
หมด
หมดหลายอีหลีค่ะท่านผู้ชมเบิ่งกันเด้อ
หมดหลายอีกนะครับท่านผู้ชมเยอะ
เต็มเลย เป็นเส้นเป็นสายเลย
ที่ แม่ยายหม่อมเด็กตัว 102
หมดเป็นเส้นเป็นสายเลย ตามไปเหยียบเห็นมดแตกออก
102ครับ
เลขถูกเลขเซียมซีก็ได้เบิ่งอยู่
102โอเคครับ
ท่านผู้ชมเห็นเลขที่เขียนเหมือน
เสียงหยังหวง
นี่แหละคือปัญหา
คล้ายๆ เลข
เสียงหยังขึ้นเย็นๆเยือกๆเลย
90 นะครับ เป็น 90 หรือเปล่า นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ 90 หรือ 70 นะครับ 170 หรือ 190 ประมาณนั้นนะครับ
โอ้ย
เฮ้ย พวกนั้นเนาะ
ไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็จะได้กราบลาแม่ยายหม่อมไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเซนส์ พ่อทองแหล่คนเดิม ต๊อกแต๊ก Channel ด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ โชคดีร่ำรวยปังๆ กันทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เสียงยัง เฮ้ย